กศน.อำเภอมหาชนะชัยขอสรุปงานประจำเดือนตุลาคม 2565 ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 1-31 ตุลาคม 2565 ครูกศน.ตำบลลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษากศน.ตำบล 10 ตำบลประจำภาคเรียนที่ 2/2565 วันที่ 19 ตุลาคม 2565 ครูกศน.ตำบลทั้ง 10 ตำบลจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษากศน.ตำบลณกศน.ทั้ง 10 แห่ง วันที่ 26 ตุลาคม 2565 นางปริชาติบุญกองผู้อำนวยการกศน.อำเภอมหาชนะชัยและบุคลากรกศน.อำเภอมหาชนะชัยจัดกิจกรรมไว้โซนสถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติดโดยมีนายยงยุทธนิชลานนท์นายอำเภอให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยวันที่ 21 ตุลาคม 2565 จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่และกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ร่วมกับจังหวัดเคลื่อนที่วัดบ้านหัวดงตำบลพระเสาอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร งานอื่นๆ วันที่ 4 ตุลาคม 2565 บุคลากรกศน.อำเภอมหาชนะชัยเข้าร่วมประชุมประจำเดือนสิงหาคม 2565 ด้วยความพร้อมเพรียงรับทราบนโยบายในการปฏิบัติงานและข้อสั่งการต่างๆจากทางอำเภอ วันที่ 3 ตุลาคม 2565 นางปริชาติบุญกองผู้อำนวยการกศน.อำเภอมหาชนะชัยเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปลัดอำเภอและกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์งานกศน.อำเภอมหาชนะชัยรับทราบนโยบายในการปฏิบัติงานและข้อสั่งการต่างๆจากทางอำเภอ วันที่ 5 ตุลาคม 2565 นางปริชาติบุญกองผู้อำนวยการกศน.อำเภอมหาชนะชัยและบุคลากรกศน.อำเภอมหาชนะชัยร่วมทำกิจกรรม 5 สพัฒนากศน.ตำบลบากเรือ วันที่ 10 ตุลาคม 2565 นางปริชาติบุญกองผู้อำนวยการกศน.อำเภอมหาชนะชัยและนางพวงพยอมศรีกุลครูชำนาญการพิเศษนางสาวปียาพรโพแสงครูผู้ช่วยและนางสาวปรัชนีนันทจักรบรรณรักษ์ปฏิบัติการร่วมต้อนรับนางสาวทรงศรีวิระรังสียากรรองเลขาธิการกศน.และรับฟังนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานและชี้แจงแนวทางการดำเนินงานกศน.วันที่ 10 ตุลาคม 2565 นางปริชาติบุญกองผู้อำนวยการกศน.อำเภอมหาชนะชัยและนางพวงพยอมศรีกุลครูชำนาญการพิเศษนางสาวปิยาพรโพแสงครูผู้ช่วยและครูกศน.ตำบลบึงแกร่วมประเพณีออกพรรษากับชุมชนบ้านบึงแกซึ่งมีขบวนแห่ไฟโมงเมงและการแห่ปราสาทผึ้งซึ่งเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันออกพรรษา วันที่ 13 ตุลาคม 2565 นางปริชาติบุญกองผู้อำนวยการกศน.อำเภอมหาชนะชัยและบุคลากรกศน.อำเภอมหาชนะชัยร่วมพิธีวางพวงมาลากิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ 17 ตุลาคม 2565 กศน.อำเภอมหาชนะชัยร่วมต้อนรับนายบุญเลิศตองติดรำผู้เข้ารับการพัฒนาตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดกรุงเทพมหานครลงฝึกประสบการณ์การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดกรุงเทพมหานคร วันที่ 21 ตุลาคม 2565 นางปริชาติบุญกองผู้อำนวยการกศน.อำเภอมหาชนะชัยนางพวงพยอมศรีกุลครูชำนาญการพิเศษและนางสาวปิยาพรโพแสงครูผู้ช่วยเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน TA และติดตามการขับเคลื่อนการพัฒนาปรับปรุงห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธรกศน.อำเภอมหาชนะชัยขอสรุปงานประจำเดือนตุลาคม 2565 ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ